หากบ้านไหนกินข้าวหมดหม้อนะครับในโบราณเนี่ยเขามีความเชื่อหนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยดีนัก นะครับซึ่งอาจจะเป็นอุบายหรือเป็นความเชื่อให้ท่านผู้ชมแยกเอานะครับ นะอันนี้ผมจะบอกในเชิงของความเชื่อว่า คนโบราณนะครับ หากบ้านไหนเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่เขาจะเตือนไว้ถ้ามีบ่าวสาวนะแต่งงานกันนะแล้วไปอยู่ด้วยกันนะครับข้าวใหม่ปลามันนะครับหรือว่า เป็น บุตรหลานนะครับไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลอะไรลักษณะเนี้ยเขาจะมีคำเตือนที่ว่า นะห้ามกินข้าวมื้อเย็นเนี่ยหมดหม้อให้เหลือไว้นะครับ เพราะว่าจะทำให้คนในบ้านให้ชีวิตในครอบครัว นะเกิดความลำบากขัดสน นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหาเท่าไหร่ก็จะต้องหมดไป นะไม่เหลือเก็บเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงว่าจะมีเรื่องวิบัติต่างๆนานาก็แล้วแต่ความเชื่อของใครของมันแต่ว่าคำโบราณที่ว่าเนี่ยห้ามกินข้าว มื้อเย็นเนี่ยให้หมดหม้อนะครับ ควรเหลือไว้ควรอย่าตักหมดนะครับ นอกจากความเชื่อที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับยังมีความเชื่อที่ว่าที่ไม่ให้กินหมดหม้อเนี่ย จะทำให้หนี้เกิดหนี้สินเกิดทรัพย์สินเงินทองรั่วไหลเนี่ยมันเกิดจากมีความเชื่อในเรื่องของวิญญาณในเรื่องของเจตพูดก็คือวิญญาณโบราณเขาจะเชื่อว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยตัวเราเนี่ยมีวิญญาณ นะครับ นะมีวิญญาณเวลาเราหลับไหล นะช่วงเย็นเนี่ยเป็นช่วงที่ทานข้าวเสร็จก็จะพักผ่อนใช่ไหมครับ นะมีการพักผ่อน นะเมื่อเรานอนหลับ วิญญาณเนี่ยจะออกจากร่าง วิญญาณออกจากร่างปั๊บก็จะไปท่องเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ที นะครับเมื่อท่องเที่ยวเสร็จเนี่ยวิญญาณก็จะกลับมา <laughs> ก็ จะมากินข้าวนะที่หลงเหลืออยู่นะก็เป็นการแบ่งให้กับ วิญญาณหรือเจตพูดนะครับหรือพูดผีเนี่ยกินก็ได้นะครับบางตำราก็บอกว่าเป็นพูดผีก็ได้ ผีบ้านผีเรือนหรือพูดผีต่างๆนะเพราะผีจะโกรธ นะแต่บางตำราก็บอกว่าเกิดจากเจตพูดก็คือวิญญาณของเรานี่แหละที่จะออกไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เพราะวิญญาณของเราเนี่ยทำให้เราเกิดความฝันบางทีเราฝันดีฝันร้ายเนื่องจากวิญญาณเราไปอยู่ในที่ดีที่ร้ายนะครับหรือบางทีเขาเรียกว่าขวัญก็ได้นะครับนะคนทาง บางทีเขาบอกขวัญหายอะไรลักษณะนี้นะครับหวังว่าคงได้ยินนะครับแล้วบางทีก็เรียกว่าเจตพูดหรือวิญญาณที่สิงอยู่เนี่ย นะก็ไปท่องเที่ยวถ้าไปอยู่ในที่ดีก็จะฝันดีถ้าไปอยู่ในที่ร้ายก็จะฝันร้ายฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะนำฝันดีหรือนำเรื่องราวดีๆให้จิตของเราตื่นขึ้นมาแล้วมันมีกำลังมีแรงนะครับก็ต้องให้วิญญาณของเราเนี่ยได้กินอิ่มนะหรือว่ากินอยู่อิ่มนะจะเป็นลักษณะนี้นะครับจึงจะแบบ ทำให้ชีวิตเนี่ยมันมีความเรียบง่ายมีชีวิตชีวานะมีกำลังมีแรงในการก่อทรัพย์หารายได้ต่างๆมาจุนเจือครอบครัว นะแต่ว่าอีกตำราหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่า ผีบ้านผีเรือนจะสาบเพราะว่าไม่มีข้าวกินไม่เหลือข้าวไว้ให้เพราะว่าเป็นช่วงกลางคืนเนี่ยเป็นช่วงที่ผีออกหากิน นะเป็นช่วงเวลาของผีเป็นช่วงเวลาของโลกวิญญาณที่จะต้องทานข้าวฉะนั้นก็จะมาดูข้าวในหม้อเรานี่แหละนะครับนะทำให้ผีเนี่ยสาปแช่งคนในบ้านนั้นให้พบกับความอดอยากนั่นเอง นะครับนะอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อ นะครับแต่มาดูเจตนานะถ้าพูดถึงในเรื่องของเจตนาคนโบราณ นะเขาก็จะคือสมัยก่อนนะถ้าเป็นคนโบราณ ชาวสยามเนี่ยชาวไทยเนี่ย เขาจะเป็นคนที่เป็นสยามเมืองยิ้มหมายถึงว่า บางทีเนี่ยจะมีพ่อค้าแม่ค้า นะเดินทางข้ามถิ่นข้ามจังหวัดจรลีค้าขายเล่ไปนู่นไปนี่ไปตำบลอำเภอนู่นอำเภอนี้ นะครับก็จะแวะผ่านหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้นะครับถ้าค่ำไหนก็นอนนั่น นะครับก็เอาสินน้ำใจให้เช่นเป็นสินค้าที่เอามาขายนั่นแหละขายไม่หมดก็เอามาแลกเพื่ออยู่ นอนหลับนะครับนะก็คือไม่มีโรงแรมอ่ะก็คือขอหลับนอนขอพักอาศัยตรงนั้นนะครับอาจจะให้เป็นเงินเป็นเบี้ยเป็นของมีค่าที่เป็นสินค้าเพื่อแลกเปลี่ยนก็คือเขาเชื่อใจกันมากในสมัยก่อนบางทีเนี่ยการหุงข้าวในสมัยก่อนมันไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้า มันไม่มีหม้อหุงข้าวไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ คนโบราณก็เลยเป็นอุบาย ให้ลูกหลานเวลามีลูกหลานเนี่ยบางทีเขาไม่เชื่อฟัง นะก็เลยต้องแบบว่าหลอกว่า เป็นลักษณะที่แบบว่าต้องเหลือไว้จะได้เผื่อมีแขกมาตอนกลางคืนเขาจะได้กินข้าวที่เหลือนะครับก็เลยสร้างอุบายให้ลูกให้หลานเชื่อว่าอย่ากินข้าวหมดหม้อนะเพราะจะทำให้ชีวิตลำบากขัดสนนี่เป็นอุบายของโบราณนะในมุมมองตรงนี้นะครับนะก็แล้วแต่ท่านจะเชื่อตรงไหนนะอันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับเป็นความเชื่อของโบราณนะครับแล้วก็ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะเวลา กินข้าวเนี่ยโบราณเนี่ยเขาจะให้เหลือไว้นะครับ นะเพราะว่าหุงข้าวเนี่ยมันต้องก่อไฟก่อฟืนมันใช้เวลานานเผื่อกว่าที่ว่าแขกจะแบบได้กินน่ะเขาเดินทางมาก็เหนื่อยแล้วอะไรลักษณะเนี้ย นะครับนะก็เลยจะต้องสร้าง อุบายให้มันเหลือก็คือไม่ต้องไปทำใหม่อะไรลักษณะนี้นะครับนะก็น่าจะเป็นลักษณะนั้นเพราะว่าเทคโนโลยีไฟฟ้า นะต่างๆถ้าจะแบบ ไปทำตอนกลางคืนก็เสียงดังด้วยถ้าไปทำอาหารตอนกลางคืนโบราณเขาก็ถืออีก นะครับเพราะคนหลับคนนอนหรือจะไป ทำครกทำหม้อทำ ฟืนทำไม้อะไรต่างๆอ่ะมันหล่นนะเขาก็จะถือเคล็ดว่ามันไม่เป็นมงคลถ้าทำอะไรเสียงดังตอนกลางคืนด้วย นะเขาก็จึงมีความเชื่อตรงนี้ขึ้นมานะในมุมมองของผมนะครับแต่ท่านใดจะเชื่อในเรื่องตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับนะหรือว่าก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่าน แต่เหตุ วัตถุประสงค์เนี่ยก็คือเป็นสรุปก็คือเป็นบางทีเนี่ยมันจะมาจากคนที่พลัดหลงหลงทางเดินทางไกลไม่มีที่อยู่ที่อาศัย นะครับเผื่อเขามาขอกินข้าวก็จะได้แบ่งปันให้แขกไปไทยมานะครับนะแล้วก็ เป็นการต้อนรับแขกนะครับ เพราะว่าถ้าเขาไม่มีข้าวกินก็มันก็น่าอายนะ ในสมัยนั้นนะครับ นะก็เป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้คือความเชื่อในเรื่องของห้ามกินข้าวมื้อเย็นหมด นะครับ วันนี้ผมกับน้อง